สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับเสริญนะครับก็อยากจะมาทำเป็นรีวิวนะครับเรียกว่าเป็น long term review เลยนะครับของเจ้าตัว Huawei P40 Pro Plus นะครับตัวนี้ที่ผมใช้มานะครับ512 GB นะครับใช้กันยันลูกบวชเนี่ย memory ก็ยังไม่เต็มนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ใช้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเยอะมากนะครับดังนั้นเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ย มันยังมีโอกาสเต็มว่ะแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆนะครับไหนๆหยิบมันมาใช้งานนะครับก็เลยอยากจะมาทำเป็นรีวิวเป็น8ข้อดี3ข้อเสียมีแค่3ข้อเสียเองอะจากการใช้งานมานานที่ส่วนตัวผมเองเนี่ยใช้มานะครับเริ่มต้นเนี่ย ผมจะต้องบอกก่อนนะครับว่า สิ่งที่ผมรักที่สุดเนี่ยนะครับก็คือเจ้าตัว form factor ของมันนะครับผมเคยบอกแล้วว่าตอนนี้มือถือขนาดมือถือที่ผมชอบที่สุดนะครับก็คือเป็นมือถือขนาดไม่เกินประมาณ 6.6 นิ้วนะครับแล้วก็อย่างเจ้าตัว Galaxy S23 Plus ที่ผมใช้มาเป็นเครื่องหลักเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็เป็นมือถือขนาด 6.6 นิ้วเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวนี้อยู่ที่ 6.58 นิ้วจริงๆมันคือ 6.6 นิ้วเนี่ยแหละนะครับแต่การจับถือของเขาเนี่ย ให้ดูเลยนะครับเจ้าตัว S23 Plus เนี่ยขอบเนี่ยอย่างที่ทุกคนชอบกันเนี่ยนะครับคือมันเป็นขอบที่มันไม่โค้งไม่ curve เลยนะครับแต่ว่าเจ้าตัวของ S ของเจ้าตัว P40 Pro Plus เนี่ยนะครับมันเป็น curve screen นะครับแต่ถามผมเองนะเอาจริงๆเลยนะจากใจนะสมัยก่อนนะเป็นคนที่ชอบขอบที่มันไม่ curve เหมือนกันแต่พอหลังๆเนี่ยพอใช้เจ้าตัว curve ใช้คู่กับ เจ้าตัวจอที่มันไม่ curve เนี่ยรู้สึกว่าชอบจอแบบ curve มากกว่าเพราะเวลาจับเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเข้ามือกว่านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสิ่งที่ผมชอบมากๆเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยออกเปิดตัวมาเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี 2020 นะครับแล้วปีนี้ 2024 แล้วผ่านมา 4 ปีคิดดูสิ่งที่เขาทำได้ดีมากๆเลยนะครับก็คือข้อแรกเลยนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้อยู่ที่ 4,200 mAh เท่านั้นเองนะครับแต่แบตเนี่ยผมบอกเลยนะว่าโคตรแห่งความอึดนะครับ อย่างที่ว่ากันน่ะคือมันเป็นชิปที่ตอนนี้ค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะครับก็คือเจ้าชิปคิรินนะครับแล้วตัวนี้เนี่ย ยังมีการรองรับ 5G ด้วย การรองรับ 5G เนี่ยเป็นข้อดีข้อที่2แน่นอนเพราะว่าทุกคนเนี่ยอยากจะได้มือถือถ้าเกิดอยากจะซื้อมือถือใช้สักตัวหนึ่งเนี่ยนะครับก็ต้องการมือถือที่เหมือนมันมีอนาคตหน่อยอ่ะแล้วเจ้าตัวนี้มันก็ยังรองรับ 5G อยู่นะครับมันจะมีช่วงหนึ่งที่เกิด เหตุการณ์ที่มันไม่คาดฝันสำหรับ huawei นะครับก็คือทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถใช้ตัวชิป 5G ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างมันกลับมาดีหมดแล้วนะครับ แต่เจ้าตัวนี้ยังไงเนี่ยไม่ว่าจะนานแค่ไหนเนี่ยมันก็ยังรองรับ 5G อยู่เหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นเนี่ยข้อ 2 มันคือมือถือที่ เรียกว่าเป็นมือถือยังใช้ได้อีกยาวนานอ่ะเพราะว่ามันยังรองรับ 5G นะครับ ส่วนข้อที่3เนี่ยที่ทำให้ผมเนี่ย ตัดสินใจทั้งจะขายมันหรือว่าเก็บมันไม่ลงเลยนะครับ ก็คือเจ้าตัว 10x Optical Zoom แม้ว่าจะเป็น 8 เมกะพิกเซลก็ตามนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเวลาซูมทีเนี่ยภาพโคตรจะคมนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกเนี่ยก็คือ เลนส์มันมีมาให้เนี่ยแม้ว่าจะมีตัว 3x มาให้แล้วก็เป็น 10x นะครับ แต่ว่าเลนส์ 3x เนี่ยคือจากผมเนี่ยที่ใช้งานมา ตรงๆเลยต้องพูดตรงๆนะครับว่า 3x ของตัว huawei รุ่นนี้เนี่ยทำได้ ไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่แต่ 10x เนี่ยโคตรจะดีโคตรจะคมเลยนะครับ แล้วบอกเลยว่าคมมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายกลางคืนหรือถ่ายกลางวันเนี่ยมันก็เลยโยงมาถึงข้อดีข้อที่ 3 ข้อที่4นะครับ ข้อดีข้อที่ 4 ของเขาเนี่ยก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยเวลาถ่ายในที่แสงน้อย ไม่ต้องเปิด night mode ครับพี่น้อง ไม่ต้องเปิด night mode คือคุณสมมุติว่าคุณเห็นช็อตสวยๆตอนกลางคืนที่แบบอยากจะเก็บไว้อะคือคุณแค่ถ่ายมันปุ๊บเนี่ย คือภาพมันก็สว่างแบบที่เรารับได้แล้วอ่ะไม่จำเป็นต้องไปเปิด night mode นะครับ อันนี้นี่คือจากใจเลยนะครับ ส่วนข้อต่อมาข้อที่5เนี่ยครับก็คือในเรื่องของ การเพิ่ม memory อย่างที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยให้มาแล้วเนี่ย512 กิกะไบต์แล้ว เพราะมันคือตัวท็อป แต่พอมันสามารถเพิ่ม memory ได้เนี่ยเราก็สามารถใส่หนังใส่เพลงได้นะครับ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นข้อดีที่จะต้องบอกสักที เพราะว่าเจ้าตัวทุกคนที่ติดตาม มือถือของตัว huawei เนี่ยจะรู้ว่าตอนนี้ huawei P Pura 40 เอ้ย Pura 70 Ultra เนี่ยตัวนั้นเนี่ยไม่รองรับเจ้าตัว NM Card แล้ว ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมาก เพราะว่าเป็นเทคโนโลยีที่ huawei เนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเลยนะครับ ส่วนข้อดีข้อต่อมานะครับก็คือในเรื่องของ ตัวอินฟราเรดนะครับ เวลาที่เราเนี่ยต้องการที่จะเปลี่ยนช่องมือถือหรือว่าเปลี่ยนอุณหภูมิแอร์นี่แอร์อยู่ข้างหลังผมเนี่ยผมก็สามารถใช้เจ้าตัวนี้เนี่ยในการปรับเปลี่ยนอุณหภูมิแอร์ได้ทั้งที่แบบเอ้าเราหารีโมทไม่เจอแต่ว่าเรามีมือถืออยู่กับตัว ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยอินฟราเรดเนี่ยผมดีใจนะที่ค่ายมือถือจีนตอนนี้เนี่ยถือว่าเอาเจ้าตัวอินฟราเรดเนี่ย เอากลับมาในรุ่นท็อปเกือบหมดแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมดีใจมากนะครับ แล้วข้อต่อมาเป็นข้อดีที่ เรียกว่าผมเพิ่งจะมาค้นพบดีกว่าแต่ผมจะต้องทำคลิปเพิ่มด้วยในตัวของการใช้ Micro G นะครับ Micro G ในการแจ้งเตือนเนี่ย ผมไปนั่งอ่านในเพจต่างๆ นานาเนี่ยบอกว่าเฮ้ยรุ่นเก่าๆเนี่ยมันอาจจะไม่รองรับเจ้าตัวของ Micro G อาจจะไม่ช่วยในการแจ้งเตือนหรือเปล่า แต่ผม ทดสอบให้แล้วนะครับ ทดสอบให้แล้วครับพี่น้อง คือในตัวของ Huawei P40 Pro Plus ตัวนี้นะครับ ยังสามารถโหลดเจ้าตัว Micro G มาใส่ได้แล้วแจ้งเตือนโคตรเทพยังเทพแบบที่ผมใช้ในตัวของ Huawei Mate X3 เหมือนเดิมเลยนะครับ ส่วนข้อดีข้อสุดท้ายเนี่ย ผมอยากจะบอกเลยว่าทำไมเขาตัดออกไปในรุ่นของพวกแบบ P series ก็ไม่รู้สินะ คือในตัวของ Infrared TOF 3D ตัวนี้ครับ การอ่าน ไม่ว่าจะเป็นการสแกนหน้าตอนกลางคืนเนี่ยตัวนี้สามารถทำได้ แล้วสิ่งที่มันทำได้ดีอีกอย่างหนึ่งอ่ะก็คือฟีเจอร์ของเขาอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูฟีเจอร์ของเขาเนี่ยในการทำ screenshot หรือว่าไม่จำเป็นต้องแบบแตะหน้าจอเวลามือคุณเลอะอ่ะเนี่ยคุณดูนะ ผมจะ screenshot นะ อาเช เข้าใจป่ะ คือไอ้รุ่น P series หลังๆเนี่ยมันดันทำไม่ได้เนี่ยผมโคตรเสียใจเลย แต่มันยังดีตรงที่ ในรุ่นของ Mate นะครับ Mate Series เนี่ยมันก็ยังสามารถทำได้อยู่นะครับ แต่ว่าผมอยากจะให้ไอ้ตัว ไอ้ TOF Time of Flight 3D Face Recognition ต่างๆ เนี่ยอย่าให้มันมีอยู่ในมือถือทุกรุ่นเลย คุณจะไปลดสเปคมันทำไมผมไม่เข้าใจ ผมดันไปกดไอ้นี่นี่และอีกเรื่องที่จะพูดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือในเรื่องของตัวข้อเสียนะครับ ข้อเสียของเขาเนี่ย ที่ผมบอกมีแค่ 3 ข้อเท่านั้นเอง คือข้อแรกเนี่ยหลายคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ย huawei ไม่อยากซื้อว่ะเชี่ยเพราะว่ามันไม่มี GMS มันไม่มี Google คือถ้าเกิดว่าคุณใช้งานมันเป็นอ่ะจริงๆ ถ้าเกิดคุณอยู่กับมันได้บางคนเนี่ยแทบจะไม่มีผลกับมันเลยนะครับเพราะว่าเราสามารถโหลดไม่ว่าจะเป็น G Space G Box หรือว่า Micro G อย่างที่ผมบอกเนี่ยไม่จำเป็นต้องแบบไป ใช้วิธีการแบบต่างๆ นานาที่มันเวอร์วังอลังการนะครับใช้แค่ 3 อย่างนี้คุณก็สามารถใช้ Google ในตัวของ huawei ได้แล้วนะครับส่วนข้อต่อมาเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่แบบ ผมก็ยังรอมันอยู่นะคือ ไอ้ huawei เนี่ยมันมีHarmony OS นะครับแล้วก็มีเจ้าตัว EMUI ใช่ไหมอยู่ใน global แล้วก็อยู่ในจีนเนี่ย คือในตัว Harmony OS เนี่ยมันเทพมากนะครับเนี่ยไอตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็คือ Mate 20 นะครับตัวนี้เป็นเครื่องจีนนะครับ มีอัปเดตยังอัปเดตมาให้ตลอดเวลาดีมากนะครับฟีเจอร์มาดีตลอด แต่ว่าพอในตัวของ ROM Global EMUI เนี่ยพอเป็นรุ่นเก่าหน่อยเนี่ย คือการอัปเดตมันอาจจะไม่ได้ ถี่แบบที่แบบเราต้องการอะนะครับตอนนี้ผมก็ยังรอเจ้าตัว EMUI 13 อยู่นะครับตอนนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยยังอยู่ที่ 12 ซึ่ง 12 เนี่ยคือ คือมันก็ดีนะ แต่ว่าเนี่ยอยู่ที่ 12 คือถ้ามัน 13 เนี่ยฟีเจอร์ใหม่ๆเนี่ยมันจะเข้ามาอีกเยอะเลยนะครับ แล้วส่วนข้อสุดท้ายเนี่ยก็คือในเรื่องของรูหูฟังนะครับอย่างที่ผมบอกเนี่ยที่ผม mention เจ้าตัว Mate 20 เนี่ยเพราะว่ามันยังมีรูหูฟังอยู่ แล้วรูหูฟังของ huawei เนี่ยทำได้โคตรดีจริงๆ ผมเนี่ยชอบมากๆเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามันเอา ไอ้ตัวหูฟัง 3.5 กลับมาได้เนี่ยมันจะดีมากๆเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นข้อดีข้อเสียจากการใช้งานระยะยาวมานะครับ ทุกคนเนี่ยมีความเห็นยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้วันนี้ ถือเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดแชร์ subscribe แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าวันนี้สุดเสริญนะครับ ก็ขอลาทุกคนก่อนอย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะครับทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ แชร์ subscribe.